สวัสดีครับผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอยคลิปนี้เรามาพูดถึง ข่าวสารที่เกิดขึ้นนะครับเกี่ยวกับวงการคริปโตในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะก็มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นนะครับกับวงการคริปโตด้วยที่ทางที่สหรัฐอเมริกานะครับเพราะฉะนั้นเคยทำคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือทางด้านการลงทุนนะเป็นเพียงข้อมูลที่เอามาแชร์เพื่อนฟังในวันนี้นะครับ ก่อนจะไปที่ข่าวในภาพรวมตลาดก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นในหน้าจอนี้นะ Bitcoin ยังอยู่ที่ประมาณสัก 98,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับ หลุดลงมานะกว่า 100,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะ ส่วน Ethereum นั้นเนี่ยก็ย่อตัวต่ำลงมากว่า 3,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ ETH นะครับส่วนเอาคอยตัวอื่นๆนะรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา Bitcoin ย่อตัวต่ำลงนะเอาคอยอื่นๆก็ย่อตัวต่ำลงมาตามด้วยนะครับ แต่ Fundamental นั้นเนี่ยยังถือว่าดีอยู่นะ ล่าสุดเองนั้นเนี่ย ทางสหรัฐอเมริกานะครับ เดวิดแซกนะซึ่งเป็น ผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งนะจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับ ให้ดำรงตำแหน่งAI Crypto Czar นะได้ออกมาประกาศว่า สินทรัพย์ทางการเงินกำลังเข้าสู่ยุคดิจิทัลนะครับและสหรัฐอเมริกาจะเป็นผู้นำในการสร้างมูลค่าในอุตสาหกรรม นี้นะ เขาย้ำนะว่าสหรัฐอเมริกาจะไม่ยอมให้ประเทศอื่นได้เปรียบด้านนี้นะพร้อมประกาศเจตนารมณ์ในการสร้างความชัดเจนด้านกฎระเบียบนะเพื่อให้เกิดนวัตกรรมนะครับและการเติบโตในอุตสาหกรรมคริปโตภายในประเทศสหรัฐอเมริกาเองด้วยนะครับ ซึ่ง เดวิดแซกนั้นเนี่ยได้เปิดเผยนะว่าสหรัฐอเมริกาเองนั้นเนี่ยกำลังที่จะพิจารณาสร้าง Bitcoin Strategic Reserve นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในคำสั่งแรกนะของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ภายใน100 วันแรกของการดำรงตำแหน่งนะครับ การสำรอง Bitcoin นี้ถูกมองว่าเป็นก้าวสำคัญนะที่จะสร้าง ความมั่นคงนะครับในทางด้านการเงินให้กับสหรัฐอเมริกาและลดความเสี่ยงนะให้กับการพึ่งพาการเงินแบบดั้งเดิมด้วยนะครับ หนึ่งในสิ่งที่เรา จะทำคือการศึกษาความเป็นไปได้ของ Bitcoin Reserve นะครับซึ่งนี่คือสิ่งที่ทางเดวิดแซกได้กล่าวนะครับ เขายังกล่าวเพิ่มเติมด้วยนะว่าการดำเนินการนี้ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นเนื่องจากยังต้องรอการยืนยัน ตำแหน่ง ยืนยันนะครับตำแหน่งจากคณะ รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องนะครับอย่างไรก็ตามการสำรอง Bitcoin นี้ยังถูกตั้งเป็น ลำดับความสำคัญสูงสุดอยู่นะครับ แนวคิดนี้ยังสอดคล้องกับแผนการสร้าง Sovereign Wealth Fund นะที่มุ่งเน้นการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลนะเพื่อ เพิ่มความแข็งแกร่งนะให้กับเศรษฐกิจของทางสหรัฐอเมริกาด้วยนะ นั่นก็เป็น สิ่งที่ทาง แซกได้พูดนะครับ โดยเดวิดแซกและกรรมการคริปโตของสหรัฐอเมริกาซึ่งรวมถึง ทิมนะครับสกอตและผู้แทนจากคณะกรรมการด้านการเงินได้แถลงเกี่ยวกับแผน100วันนะของรัฐบาลทรัมป์นะโดยมีเป้าหมายเพื่อผลักดันให้เกิดยุคทองนะครับในอุตสาหกรรมคริปโต โดยแผนดังกล่าวนั้นเนี่ยก็จะประกอบด้วยการผลักดันกฎหมาย Stablecoin นะครับและโครงสร้างตลาด การสร้างความชัดเจนด้านกฎระเบียบสำหรับสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับการตั้งคณะกรรมการทำงานภายในฝ่ายบริหารนะเพื่อติดตามและส่งเสริมการเติบโตของคริปโตนะครับ นอกจากนี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ยังได้ลงนามในคำสั่งบริหารที่ระบุนะว่าสหรัฐอเมริกาจะสนับสนุนการเติบโตและการใช้งานสินทรัพย์ดิจิทัลอย่างมีความรับผิดชอบทั่วทุกภาคส่วนของเศรษฐกิจด้วยนะครับ นั่นก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นนะในช่วงนี้นะที่ทางสหรัฐอเมริกานะครับ นอกจากนี้สำนักงานกลตของสหรัฐอเมริกาได้จัดตั้ง Crypto Task Force นะเพื่อสร้างกรอบการกำกับดูแลที่ชัดเจนนะสำหรับ สินทรัพย์คริปโตนะครับโดยมี Hester Peirce นะหรือ Crypto Mom คนนี้นะครับเป็นผู้นำในภารกิจนี้นะครับการดำเนินการดังกล่าวได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่อย่างพอลอาคินนะคนนี้นะที่มาแทน แกรี่เกนเซอร์นะซึ่งเป็น ผู้สนับสนุนคริปโตอย่างยาวนานนะครับ โดยเป้าหมายของการทำงานนี้คือการกำหนดกฎระเบียบที่ชัดเจนและยุติธรรมเพื่อสนับสนุนนวัตกรรมอุตสาหกรรมคริปโตและป้องกันการเกิดกิจกรรมที่ไม่โปร่งใสนะครับ พูดถึงตัว Bitcoin แล้วนั้นเนี่ย ในช่วงที่ Ethereum มีการปรับราคาย่อตัวต่ำลงอยู่ตอนนี้นั้นเนี่ยเนื่องจากผลกระทบนะของข่าวในเรื่องของภาษีนะครับประธานาธิบดีของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยได้สั่ง World Liberty Finance ที่เป็นแพลตฟอร์มของเขาเองซื้อ Ethereum เพิ่มจำนวน 86,000 เหรียญนะครับ 86,000 ETH นะซึ่งปัจจุบันถือครอง ETH มูลค่ากว่า 422 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ คิดเป็น 65% ของพอร์ตสินทรัพย์คริปโตทั้งหมดนะขององค์กรนี้ของเขานะครับ นอกนี้คนนี้นะอีริกทรัมป์ลูกชายของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยได้ออกมาโพสต์แนะนำให้ผู้ติดตามหลายล้านของคนของเขาเนี่ยซื้อ Ethereum โดยกล่าวย้ำถึงความสำคัญของคริปโตในการสร้างความเป็นอิสระทางการเงินยุคใหม่ด้วยนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้นะ ใน วงการคริปโตนะครับ นอกจากนี้นั้นเนี่ยก็ยังมี ผู้เชี่ยวชาญนะออกมาพูดถึง 100 วันต่อจากนี้นะครับซึ่งผู้เชี่ยวชาญคาดการณ์ว่าอุตสาหกรรมคริปโตในสหรัฐอเมริกาจะเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญนะเช่นการผ่านกฎหมาย Stablecoin นะที่จะช่วยเพิ่มการใช้งานดอลลาร์ดิจิตอลนะครับและเสริมสร้างสถานะของดอลลาร์ในสหรัฐ ในตลาดโลกด้วยนะการสร้างโครงสร้างตลาดที่ชัดเจนและยุติธรรมนะเพื่อดึงดูดนวัตกรรมและการลงทุนในประเทศนะครับ การประเมินความเป็นไปได้ของ Bitcoin Strategic Reserve ที่จะเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับระบบการเงินของสหรัฐนะครับ ทางแม็กลาซินคนนี้นะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายและคริปโตกล่าวว่าสหรัฐกำลังกลายเป็นศูนย์กลางนวัตกรรมด้านคริปโตนะครับโดยแนวทางที่รัฐบาลทรัมป์กำลังดำเนินอยู่อาจเป็นตัวเร่งที่สำคัญให้เกิดการเติบโตในอุตสาหกรรมนี้ด้วยนะครับ นั่นก็คือ ความมุ่งมั่นนะที่ เกิดขึ้นนะครับในยุคของรัฐบาล โดนัลด์ทรัมป์นะในการสนับสนุนอุตสาหกรรมคริปโตและสร้างความชัดเจนด้านกฎระเบียบนะส่งผลให้สหรัฐอเมริกาพร้อมที่จะก้าวสู่ยุคทองของสินทรัพย์ดิจิทัล การดำเนินงานในเชิงรุกในช่วง100 วันนะในช่วง100 วันแรกนะครับของรัฐบาลทรัมป์จะเป็นกุญแจสำคัญนะครับในการสร้างอนาคตที่มั่นคงและยั่งยืนสำหรับคริปโตในระดับโลกด้วยนะ อันนั้นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับส่วนราคานะของตัว Bitcoin เองนั้นเนี่ยก็ยังอยู่ที่ระดับ 98,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐอยู่นะครับ ต้องมาลุ้นกันว่าจะ ทำ pattern นะคล้ายๆนะกับในช่วงปี 2023 ช่วง นี้หรือเปล่านะครับที่มีการย่อตัวนะครับมีการ อาจจะ sideway อยู่ช่วงหนึ่งนะครับแล้วก็ย่อตัวกลับลงมาเกือบจะแตะนะที่เส้น 20 weekly moving average นะครับแล้วก็ทะลุนะครับที่แนวต้านตรงนี้ขึ้นไปได้นะในช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับในช่วงปี 2023 เนี่ยมีการทะลุแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปได้เนี่ยเกิดขึ้นนะในช่วงประมาณ วันที่ 5 เดือนกุมภาพันธ์นะวันนี้เราอยู่วันที่ 5 แล้วนะแต่ว่า ยังไม่เห็นนะว่าจะทะลุแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปได้นะครับผมคิดว่าข้อมูลที่สำคัญทางด้านเศรษฐกิจนั่นเนี่ยก็คือวันศุกร์นี้นะที่จะมีการประกาศตัวเลขอัตราการว่างงานของทางสหรัฐอเมริกาที่ตลาดน่าจะรอข้อมูลตรงนั้นอยู่ด้วยนะครับแต่ณจนถึงตอนนี้เองนั้นเนี่ยก็มีการ sideway แบบนี้นะแล้วย่อตัวต่ำลงมาเกือบจะแตะนะที่เส้น 20 weekly moving average นะครับต้องลุ้นกันว่าจะทะลุนะแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปได้นะเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นในช่วงต้นปี 2023 ตรงนี้หรือเปล่านะหรือนะจะเหมือนกับช่วงนี้นะที่ไม่สามารถที่จะทะลุขึ้นไปได้นะแต่ก็ทำจุดต่ำสุดที่ ต่ำลงเรื่อยๆนะครับจน ประมาณตอนนั้นเนี่ยทำจุดต่ำสุดที่ลงเรื่อยๆตั้งแต่เดือนมีนานะจนถึงประมาณเดือนกันยานะครับ ใช้เวลาอยู่นานพอสมควรนะประมาณสัก200 กว่าวันเหมือนกันนะครับ กว่าที่จะทะลุนะแนวต้าน ตรงนี้ขึ้นไปได้นะครับ แต่ถ้าดูตามสถิตินะผลตอบแทนของ Bitcoin นะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่นะค่าเฉลี่ยนะครับในรอบ 10 ปีที่ผ่านมานั้นเนี่ย ในรอบใช่15 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเดือนกุมภาพันธ์นั้นเนี่ยก็จะ ปิดนะเป็นบวกนะค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 18% นะครับ ซึ่งถ้าเราดูใน time frame รายเดือนนั้นเนี่ยเดือนกุมภาพันธ์เปิดตลาดมานะที่ประมาณสัก 100,000นะครับ เปิดตลาดมาที่ 102,000 เหรียญนะ ต้องมาลุ้นกันว่าจะทำซ้ำเหมือนสถิติหรือเปล่านะที่ส่วนใหญ่ก็จะเขียวนะโดยเฉพาะในช่วงปีหลังปี halving นะในช่วงปี 2021 บวก 49% นะครับในช่วงปี 2017 กุมภาพันธ์บวก 24% แล้วก็ในช่วงปี 2013 บวก 56% นะครับ โอเคนะเป็นข้อมูลทั้งหมดนะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนฟังวันนี้ครับส่วนBitcoin Dominance นะพุ่งขึ้นไปนะครับ 61% นะ แน่นอนในช่วงที่ราคา Bitcoin ย่อตัวต่ำลงและ Bitcoin Dominance ย่อตัวพุ่งขึ้นไปแบบนี้เนี่ย เอาคอยก็จะย่อตัวลงมาค่อนข้างที่จะ หนักหน่วงนะครับกว่าตัว Bitcoin Ethereum นั้นเนี่ยกลับลงมาที่ 2,700 นะแต่โดยส่วนตัวผมเองเนี่ยยังมองว่า Ethereum ยัง เป็นยักษ์หลับอยู่นะก็รอดูนะว่าจะพุ่งขึ้นไปในช่วงไหนนะแต่ตอนนี้ก็มีแรงซื้อค่อนข้างเยอะในช่วงประมาณสัก 2,000 เหรียญตรงนี้นะรูดมีเส้นมีแท่งเทียนที่รูดขึ้นไปนะครับ ตัว XRP เองนะย่อตัวต่ำลงมาที่ 2.49 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ XRP นะครับ ก็มาแตะที่เส้น 20 weekly moving average นะซึ่งก็เป็น แนวรับที่สำคัญตรงนี้เหมือนกันนะครับเป็นจุดสูงสุดที่เคยทำได้นะในช่วงปี 2021 ด้วยนะเป็นจุดค่อนข้างที่จะเกือบเป็นจุดเดียวกันเลยนะ ส่วนตัวอื่นๆนะครับ Cardano เองอยู่ที่ 74 เซนนะครับ ก็ย่อตัวต่ำลงมานะ Dogecoin นะครับต่ำลงมากว่าเส้น 20 weekly moving average นะลงมา test ที่แนวจุดสูงสุดเดิมที่เคยทำไว้ในช่วงเดือนมีนาคมนะครับ Solana นะครับย่อตัวต่ำลงมาเหมือนกันนะ แตะนะที่เส้น 20 weekly moving average แต่ก็ยังมีแรงซื้อกลับขึ้นไปได้นะครับ BNB นะครับ ก็ ลงมา test นะที่แนวรับนะตรงนี้แล้วก็ ดูเหมือนจะมีแรงซื้อกลับขึ้นไปในช่วงนี้แต่ราคาก็อยู่ต่ำนะก็เส้น 20 weekly moving average นะครับอันนี้ BNB เทียบในมูลค่าของตัว Bitcoin นะแล้วถ้าเทียบในมูลค่าของ ตัว US ดอลลาร์สหรัฐนั้นเนี่ยต่ำนะกว่าเส้น 20 weekly moving average ลงมาแล้วนะ โอเคนะเป็นข้อมูลทั้งหมดนะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนฟังวันนี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะเพื่อที่ไม่พลาดทุกการอัปเดตข่าวสารในวงการคริปโตและ Macro Economic คลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ